สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 31 กรกฎาคม 2567 นะคะพี่น้องวันพุธเด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะคือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับใครที่ชอบเล่นวิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันเนื้อค่ะพี่น้องทุกคนเรามาดูวันที่30ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงเข้าหรือหลุดพี่น้องนั่นพี่น้องไม้หลีนะคะทุกคนใจให้เด่น2และ1นะคะทุกคน5มา5 2 8 5 3พี่น้องมาเด่นแยกกับเด่นประจำวันใจไม่ได้จับให้นะพี่น้องเมื่อวานนี้ใจบอกให้ฟังอยู่นะคะทุกคนตัวเลขมันหลายตัวนะพี่น้องมา28อีหลีพี่น้องออกป้องขาดใจนะคะทุกคน23ใจจับ28ใจไม่ได้จับให้เนาะค่ะทุกคน5 2 8 5 3วันนี้เลขเด่นประจำวัน3กับ8ห้อยหมดเลยนะคะทุกคนทั้ง2ตัวมาติดต่อกัน3วันแล้วนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันนะคะมือนี้ใจกระยานอย่างหนึ่งพี่น้องย่านหลุดนะคะทุกคนวันที่31เพราะอะไรนะคะทุกคนเพราะว่าเข้าติดต่อกันเลขเด่นเข้าติดต่อกันตั้งแต่28 29 30แล้วนะคะทุกคนสิ่งที่แอดมินกลัวที่สุดก็คือกลัวหลุดพี่น้องมันเข้าบ่เกินกัน3มือได้พี่น้องแล้วก็หลุด <laughs> ประมาณ3มือเขาไม่จังเสียค่ะพี่น้องค่ะมาต่อนะคะจากที่ใจคำนวณได้วันที่31ใจได้เด่นอยู่ที่4และ3เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะทุกท่าน4นะคะ4 5 4 2 4 8 4 9 3ค่ะ3 4 3 2 3 5 3 8ค่ะพี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาดูค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้4 3 3 4นะคะคู่ที่ชอบ1คู่ใจมักมือนี้4 8 8 4ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้ถ้าพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้พี่น้องหรือว่าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ให้จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเหมือนกับหุ้นได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวใจจะจับให้ดูเผื่อไม่ชอบในนี้นะคะเลขเด่นประจำวัน อยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนเรามาดูคู่นอกรอบนะคะ เหมือนหุ้นที่ใจจะจับให้ดูนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่4และ3เด่นแยกอยู่ที่4และ3เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น44 49นะคะ ทุกคน44ใจไม่ได้จับให้นะคะ3ค่ะ34 39จับ34 39ไม่ได้จับให้พี่น้องตัวเลขหลายตัวจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งถ้าพี่น้องมักคู่ที่ใจเว้าให้ฟัง44กับ39พี่น้องก็นำได้นะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮามักบ่คือกันนะคะ ถ้าผู้ใดมักนำคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันก็ตามได้ ถ้าใครไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านนะคะ ทุกท่านสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ทุกท่านคะค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่31กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ